รู้แล้วแก้ได้กับสายด่วนบริการ 1747 คลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีป้องกันข้าวติดตู้นวด ซึ่งมีวิธีป้องกันอยู่ 3 วิธีหลักๆด้วยกันนะครับ ก่อนอื่นเราจะต้องทำการตรวจสอบความพร้อมของตัวรถเกี่ยวของเราให้พร้อมทุกครั้งก่อนที่จะมีการเก็บเกี่ยวข้าวนะครับ และสิ่งที่สำคัญสภาพแปลงนาและสภาพข้าว ต้องมีการวางแผนให้ดี ยกตัวอย่างเช่น ถ้าข้าวล้มไปกับน้ำหรือแปลงนาที่มีหล่ม ก็อาจจะเลือกวางแผนเก็บเกี่ยวข้าวที่เป็นข้าวตั้งก่อนนะครับ เพื่อความรวดเร็วในการเก็บเกี่ยวนะครับ วิธีป้องกันไม่ให้ข้าวติดตู้นวดนะครับ ให้เราดึงคันเกียร์หลักมาอยู่ตรงกลาง หรืออาจจะหยุดรถก่อนนะครับ เพื่อให้การทำงานของเครื่องยนต์ แล้วก็การทำงานของตู้นวด ให้ทำงานเต็มประสิทธิภาพก่อน โดยสังเกตจากเสียงของเครื่องยนต์จะกลับมาทำงานได้เต็มที่เหมือนเดิมนะครับ ก็สังเกตจากเข็มวัดรอบ ถ้าตีขึ้นสูงสุดก็แสดงว่าเครื่องยนต์ทำงานเต็มที่ ตู้นวดทำงานเต็มที่ หลังจากนั้นเราค่อยโยกคันเกียร์หลักเดินหน้าเพื่อเก็บเกี่ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ วิธีต่อมานะครับ ในกรณีที่เราเก็บเกี่ยวข้าวไปแล้วเราสังเกตเห็นว่าข้าวติดบริเวณตรงเกลียวลำเลียงด้านหน้าเป็นจำนวนมาก ให้เราดึงคันเกียร์หลักถอยหลังทันที แล้วก็ยกหัวเกี่ยวทันทีนะครับ เพื่อที่จะให้การทำงานของเกลียวลำเลียงทำงานได้เต็มประสิทธิภาพก่อน หลังจากนั้นเราค่อยเริ่มวิธีการเก็บเกี่ยวต่อไปนะครับ ในกรณีที่เราเก็บเกี่ยวข้าวไปนะครับ แล้วเราสังเกตเห็นอาการตัวรถของเรานะครับ รอบเครื่อง drop ลงนะครับ สังเกตจากเข็มวัดรอบนะครับ ให้เราสันนิษฐานว่าข้าวที่อยู่บริเวณลูกนวดมีจำนวนมาก และอาจจะส่งผลให้ลูกนวดติดได้ วิธีป้องกันปัญหาอันดับแรกนะครับ ให้เราดึงคันเกียร์หลักมาอยู่ตำแหน่งตรงกลางหรือหยุดรถนะครับ หลังจากนั้นให้ยกคันควบคุมหัวเกี่ยวยกให้สูงสุดเลยนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ต้นข้าวเข้าไปสู่บริเวณลูกนวดต่อไปนะครับ แล้วสุดท้ายให้ทำการปลดคลัตช์หัวเกี่ยวเพื่อหยุดการทำงานหัวเกี่ยวนะครับ แล้วสังเกตรอบการทำงานของเครื่องยนต์ให้เข็มวัดรอบมาอยู่ตำแหน่งสูงสุดนะครับ หลังจากนั้นค่อยเริ่มทำการเก็บเกี่ยวข้าวต่อไปนะครับ และนี่ก็คือวิธีการป้องกันปัญหาที่จะไม่ทำให้ข้าวติดตู้นวด แล้วพบกันใหม่กับรายการรู้แล้วแก้ได้กับสายด่วนบริการ 1747 แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ